ไม่มีบัตรเครดิตแต่อยากใช้ iPhone 15 Pro Max ผ่อนได้ไหมคะ ได้ค่ะ ต้องแซลม่อนโฟนเท่านั้น วันนี้แซลม่อนโฟนขอมาแนะนำตัวอีกรอบนะคะ ร้านแซลม่อนโฟนนะคะ เปิดมาแล้ว 5 ปี ตอนนี้จริงๆ 6 ปีแล้วมั้ง รับผ่อนไปใช้ไปผ่อนครบรับของวางดาวน์รับเครื่องเลยหรือว่าซื้อสดนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตอาชีพอะไรอายุเท่าไหร่ก็ผ่อนได้ค่ะ ผ่อนไปใช้ไปได้เครื่องไปใช้ก่อนผ่อนหมดแน่นอน ได้ของแถมจุๆทุกออเดอร์แน่นอน มีประกันให้ด้วย ก็มั่นใจได้เลยค่ะ เป็นเครื่องมือหนึ่งศูนย์ไทยแท้ 100%ไม่ได้มีแค่ iPhone iPad นะคะ Android มีเยอะมากๆเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กเครื่องเกม Android Nintendo PlayStation นะคะ ก็มีเหมือนกันนะ สามารถผ่อนได้ด้วย และในส่วนออเดอร์นี้นะคะ ก็แพ็คเป็น iPhone 15 Pro Max นะคะ สีขาวนะคะ หรือว่า White Titanium นั่นเอง ก็จะเห็นนะคะว่าเราให้ของแถมแบบนี้เลยนะสำหรับใครที่สนใจผ่อนนะคะ เปิดผ่อนแค่ 100 บาท รับส่วนลดไปเลยค่ะ 500 บาท โปรโมชั่นมีหลากหลายนะคะ แนะนำจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ลองสอบถามกับแอดมินได้นะ และก็ถ้าแอดมินตอบช้าไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าลูกค้าเยอะมาก ตอบไม่ทัน ผ่อนง่ายได้เครื่องไวไม่ใช้บัตรเครดิตผ่อน iPhone ต้องแซลม่อนโฟน